สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาหาของกินของอร่อยกันที่จังหวัดกรุงเทพนะครับตรงนี้ก็จะเป็นถนนสายสองนะครับพุทธมณฑลสายสองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เห็นรถจอดเยอะๆอย่างนี้นะคือมาตรงของอร่อยตรงนี้เลยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีอยู่สามร้านนะครับร้านแรกก็จะเป็นร้านข้าวแกงและก๋วยเตี๋ยวนะครับส่วนร้านที่สองนะครับก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับและก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับแล้วก็จะมีเมนูอาหารตามสั่งนะครับเพื่อนๆทีเด็ดของร้านนี้นะครับก็คือตัวเนื้อตุ๋นนะครับแล้วก็หมูตุ๋นคือแบบดีงามมากๆเปื่อยนุ่มละมุนลิ้นไม่เป็นเสี้ยนเลยนะครับในราคาแค่สี่สิบบาท แล้วก็จะมีขนมแบบนี้นะครับเพื่อนๆทั้งขนม ไข่เต่า ไอศครีมนะครับนี่ครับมากันถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับเป็นร้านกลางนะครับเพื่อนๆที่มีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำใส น้ำข้น มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเอ่อก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ต้มเลือดหมู แล้วก็จะมีครับข้างๆกันจะเป็นร้านกาแฟนะครับเพื่อนๆถัดมาอีกเนี่ยครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวแกงนะครับข้าวแกงก็น่ากินมากๆเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นก็สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆดูครับแถวนี้เนี่ย ถึงว่าทำไมรถจอดกันเยอะนะครับเพื่อนๆทั้งถูกทั้งอร่อย แล้วให้เยอะแน่นๆนะครับและร้านนี้นะครับเพื่อนๆร้านกลางเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชิมกับร้านกลางนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเดินมาเนี่ยได้กลิ่นของตัว น้ำซุปมันหอมมากๆแล้วดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยตัวเนื้อตุ๋นนะครับ มีเป็นกำมังกำมังตั้งไว้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ได้ขายแค่กำมังเดียวนะครับวันหนึ่งนะประมาณ สองสาม กำมังนะครับเพื่อนๆตุ๋นและหั่นไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับราคาใน เริ่มต้นนะครับธรรมดาสี่สิบบาททุกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะครับหรือจะเป็นหมูตุ๋นไก่ตุ๋น สี่สิบบาททุกเมนูนะครับข้าวก็ราคาถ้วยละห้าบาท เบิ้ลได้ไม่อั้นนะครับข้าวนี่ตักได้กี่รอบก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ทำกันสดๆใหม่ๆชามต่อชามเลยนะครับ สำหรับชามแรกชามนี้นะครับก็เป็น หมูตุ๋นนะครับที่ชอบเลยนะครับอย่างชอบเลยก็คือตัว ก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ย เขาใช้เป็นตัวผักคะน้า ผมเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวใส่ผักคะน้านะครับเพื่อนๆผักคะน้ามันจะมีความหอม ความอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามัน กินแล้วมันเข้ากันกับก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยกว่าตัวถั่วงอกนะครับเพื่อนๆนี่ครับก๋วยเตี๋ยวผักคะน้าอย่างเด็ดดูหมูตุ๋นนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับเป็น เส้นหมี่หมูตุ๋นใส่ทุกอย่างนะครับมีครบนะครับเพื่อนๆ ทั้งหมูสดลูกชิ้นหมูตุ๋นนะครับแล้วก็ตับร้อนๆ ตับหมก นี่ครับหมกในน้ำซุปร้อนๆแบบนี้สุกกำลังดีหวานๆเลยครับ น้ำซุปนะครับจะออกแนวแบบหอมๆนะครับหอมจากตัวเป็นเครื่องปรุงนะครับ กลิ่นของพวกซอส เต้าเจี้ยวไอซอสถั่วเหลืองครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็จะมีเครื่องปรุงวางไว้ให้ตรงนี้นะครับมีเครื่องปรุงอยู่บาร์เครื่องปรุงบาร์เดียวนะครับเพื่อนๆปรุงเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งทานได้เลยครับ เนี่ยผักที่ให้นะครับตรงนี้นะครับบาร์ผักก็จะมีเป็นผักกาดหอม ถั่วงอกสดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใบโหระพานะครับ นี่ครับหยิบมาแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆด้านหลังก็เป็นสวนผักนะครับเพื่อนๆร้านจะอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับ ขับมาเห็นรถจอดเยอะๆเป็นแถวนั่นแหละครับเพื่อนๆ เนี่ยดูครับแน่น แน่นตลอดครับทั้งวันเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับถึงประมาณบ่ายสองของหมดเกลี้ยงทุกเมนูนะครับเพื่อนๆวันนี้มาก็ไม่ทันตัว ไก่ ไก่นะครับเขาจะเป็นแบบไก่ฉีก แล้วก็ตัวหนังจะกรุบกรับกรุบกรึบมันอร่อยครับเพื่อนๆ และให้เครื่องนี่เยอะมากๆก็วันนี้ก็เล่นเส้นหมี่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ อีกวันหนึ่งเดี๋ยวจะมาชิมตัวไก่ให้ชมกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับดูหมูตุ๋นเนี่ยชิ้นหนาๆเลยนะครับเพื่อนๆ คือก๋วยเตี๋ยวที่ครบเครื่องมากๆน้ำซุปดี ผักสดๆแน่นๆนะครับและเครื่องนี่แน่นๆเลยอร่อยทั้งลูกชิ้น หมูตุ๋นนี่ก็ตุ๋นได้ละมุนลิ้นมากๆเปื่อยมากๆครับเพื่อนๆส่วนตัวหมู หมูสดนะครับก็จะเป็นหมูหมักนะครับเด้งๆอร่อยมาก นี่ครับเพื่อนๆและตัวกากหมูกระเทียมเจียวคือแบบดีงามมากครับเพื่อนๆกากหมูกระเทียมเจียวร้านนี้คือเขาเจียวเองสดๆใหม่ๆกากหมูไม่มีขายนะครับมีเฉพาะในชามจริงๆอยากเบิ้ลกากหมูมากๆกากหมูเป็นมันเปลวอ่ะ แบบแล้วเขาเจียวแบบโบราณขนาดแท้เลยนะครับเพื่อนๆทั้งหอมทั้งกรอบทั้งอร่อย อร่อยยันกากหมูกระเทียมเจียวอะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยดูครับหมูชิ้นหนาๆสะใจมาก ชามนี้ก็สั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวพิเศษนะครับก็ราคาห้าสิบบาทธรรมดาสี่สิบพิเศษเพิ่มอีกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ เครื่องแน่นๆเต็มๆชาม นี่ครับหมูก็ชิ้นหนาๆแบบนี้เลย และน้ำซุปนะครับ ข้นไม่พอขอเติมเลือดได้นะครับเพื่อนๆ น้ำไม่พอก็ขอได้นะครับใจดีมากๆครับร้านนี้ และข้าวนะครับห้าบาท ตักกี่รอบก็ได้นะครับสำหรับข้าวสวยร้อนๆส่วนเมนูอาหารตามสั่งนะครับก็มีทั้งทอดกระเทียมจะเอาเนื้อไปผัดกระเทียมนะครับหรือว่าจะเอาเนื้อตุ๋นไปผัดกะเพราก็ได้ หมูตุ๋นหรือว่าจะเอาไก่เนี่ยไปผัดกะเพราก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีเมนูข้าวผัดราดหน้า ก็หลากหลายเมนูนะครับ ร้านนี้มีทั้งอาหารตามสั่งและก็ก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับ ผักกาดหอมกรอบๆอร่อยมากครับเพื่อนๆ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ครบเครื่องมากๆนะครับเพื่อนๆ น้ำซุปนี่ข้นคักๆตั้งแต่ในหม้อเลยนะครับ นี่ครับ อร่อยทุกเมนู คือเขาใส่ใจในขั้นตอนการทำมากๆ และเลือกวัตถุดิบดีๆนะครับเพื่อนๆ ถึงแม้จะเป็นร้านข้างทาง ร้านธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เลือกวัตถุดิบดีๆ ผมไม่แปลกใจเลยทำไมร้านเขาคนเยอะ คนเขาแน่นมากๆนะครับ เนี่ยครับ ข้าวตักได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ตักไปให้พอทานนะครับ ตักไปก็ต้องทานให้หมดนะครับเพื่อนๆนี่ ก็ตักมาหนึ่งถ้วยก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่พอค่อยมาเบิ้ลนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เนื้อตุ๋นนี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ผมซัดเรียบเลยนะครับ นี่เลือดก็สดๆเลย เครื่องในก็มีนะครับ ริ้วกรอบขอบกระด้ง ก็จะอยู่ในที่ตุ๋นเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ชามนี้ก็พิเศษ ห้าสิบบาท มาม่าสองก้อนนะครับเพื่อนๆ สำหรับชามนี้ก็เลือกมาเป็นพิเศษมาม่านะครับ ใช้มาม่าสองก้อน ก็ยังเครื่องแน่นๆอยู่เลยนะครับ เนื้อให้เยอะขนาดนี้ไม่รู้เอากำไรจากไหนนะครับเพื่อนๆให้เยอะมากๆ ส่วนชามนี้นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ มาไม่ทันไก่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ไก่ร้านนี้ก็จะมีไก่ฉีกนะครับ แล้วก็หนังกรุบกริบนะครับ แล้วก็ตัวน่อง ปีก เท้า แต่วันนี้มาไม่ทันนะครับ เหลือแต่ข้อครับเพื่อนๆ ก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็เอาข้อเลือด แล้วก็ตัวหมูตุ๋นนะครับ ก็เนี่ยครับ ห้าสิบบาท อย่างเยอะครับเพื่อนๆ ส่วนชามนี้ก็ ห้าสิบบาทเหมือนกันครับ เลือกมาเป็นเส้นเล็กนะครับ รวมไก่กับหมูนะครับ ไก่นี่ก็เหลือแต่ข้อแล้วครับเพื่อนๆ แต่น้ำซุปนี่คือดีงามมากๆ น้ำซุปแต่ละอย่างเขาแยกกันนะครับ ซุปเนื้อ ซุปหมู แล้วก็ซุปไก่ คนละรสชาติเลยครับเพื่อนๆ แต่อร่อยเหมือนกันหมด คือน้ำซุปเขาเคี่ยวจนมันเข้มข้น จนมันเขาเรียกว่าหวานจากการเคี่ยวอะครับเพื่อนๆ หวานหอมละมุนลิ้นมากๆ ซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจอร่อยมากครับเพื่อนๆ เนี่ยข้อก็ต้มได้เปื่อยกำลังดีเลยไม่เละจนเกินไปกำลังหนึบกำลังกรุบกริบ นี่ครับก็มันติดเนื้อครับเพื่อนๆ และน้ำพริกนะครับ อะไรเขาเรียกว่าตัวพริกนะครับ พริกป่นเขาจะมีสองแบบนะครับ เป็นพริกป่นธรรมดานะครับ คั่วหอมๆเลยครับเพื่อนๆ ร้านนี้คั่วเอง แล้วก็พริกป่นแบบพริกผัด ผัดกับน้ำมัน แล้วก็สูตรของเขานี่แหละ อร่อยมากเนี่ยผมปรุงนะ ผมมาร้านนี้ที่ไรผมปรุงแต่ตัวพริกผัดอย่างเดียว เผ็ดแค่ช้อนเดียวนะครับเพื่อนๆ โอ้โห นั่งเหงื่อแตกเหงื่อแตกในตัวนี้ร้อนเผาเผาเลย รสชาติเขาดีมากๆครับเพื่อนๆ ก็ลองมาทานกันได้นะครับสำหรับร้านนี้นะครับ ก็อยู่เส้นพุทธมณฑลสายสองนะครับ ขาออกนะครับเพื่อนๆ ขาที่มุ่งหน้าไปเส้นบรมนะครับ นี่ครับดูข้อเลยครับเพื่อนๆให้เยอะมากๆ เต็มเต็มชามเลยนะครับห้าสิบบาท เนี่ยครับ แล้วกินกับข้าวเนี่ยหิวหิวมาเนี่ยโอ้โหเจอร้านนี้เข้าไปเนี่ยหายหิวเลย จัดเต็มความสุขเต็มคาราเบลเลยนะครับ ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละครับ กินกับเส้น กินกับข้าว ใครกินเหมือนผมบ้างครับ กินก๋วยเตี๋ยวกินกับข้าว จะสั่งเป็นเกาเหลาก็ไม่เอานะ ไม่ไม่ชอบนะ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าว มันได้อรรถรสอีกอารมณ์หนึ่งครับเนี่ยเพื่อนๆ นี่ครับ ผักร้านนี้เขาให้เยอะอยู่แล้วครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องสั่งเกาเหลา นี่ครับเพื่อนๆ มีทั้งผักบุ้งกรอบๆนะครับ แล้วก็คะน้ากรอบๆ แล้วก็ตัวถั่วงอกนะครับ แล้วก็ใบโหระพา หยิบได้ตามอัธยาศัยเลยครับเพื่อนๆ กินข้าวเสร็จนะครับ ก็มาตบของหวานนะครับนี่ครับ ตัวไข่เต่านะครับ ถุงละยี่สิบบาทนะครับ ทุกถุงนะครับ และที่อย่างชอบเลยนะครับ ไข่หงส์ แล้วก็เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะลูก เหมือนไข่หงส์นะครับ แต่ไม่โปะน้ำตาลแต่มันเป็นแบบโปะด้วยตัวงา ไส้เหมือนกันนะครับ อร่อยเหมือนกันถุงละยี่สิบบาท แล้วก็จะมีตัวไอติม ส่วนอันนี้นะครับ น่าจะเรียกซาลาเปาหรือเปล่าครับ ไส้ก็จะเหมือนกับตัวไข่หงส์นะครับเพื่อนๆ แต่ไม่มีน้ำตาลโปะแค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นไข่เต่านะครับ ไข่เต่ามันม่วงกรอบอร่อยมากๆ นี่ครับเพื่อนๆ หอมกลิ่นงา กรอบนอกนุ่มในไส้อร่อยครับเพื่อนๆ ไส้ก็จะมีความเผ็ดนิดๆ มันๆ เค็มๆ อร่อยมาก และสำหรับวันนี้นะครับ หวังเพื่อนๆจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ สวัสดีครับ